สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้งหลังมีรายงานจากหน่วยข่าวความมั่นคงว่าฝั่งกัมพูชาเริ่มเคลื่อนไหวกำลังทหารและยุทโธปกรณ์จำนวนมากเข้ามาใกล้แนวเขตแดนในพื้นที่อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างสองประเทศ การเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างความวิตกให้กับชาวบ้านในพื้นที่และทำให้กองทัพไทยต้องเร่งยกระดับการเตรียมพร้อมอย่างเข้มข้น โดยมี บิ๊กไก่ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เดินทางลงพื้นที่ด้วยตนเองเพื่อสนองพระราชกระแสรับสั่งให้ดูแลความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของประชาชนอย่างสูงสุด ขณะเดียวกันได้สั่งให้ก่อสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัยรวม สิบสอง แห่งรอบแนวชายแดนเพื่อใช้เป็นแนวป้องกันเบื้องต้นในกรณีที่สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น บังเกอร์แต่ละแห่งออกแบบให้สามารถรองรับทั้งกำลังพลและชาวบ้านในพื้นที่มีระบบระบายอากาศเครื่องสื่อสารภายในและพลังงานสำรองเพื่อให้สามารถใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การลงพื้นที่ของ บิ๊กไก่ ครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพไทยพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวว่าฝั่งกัมพูชาเริ่มตั้งเพิงพักและขุดหลุมสนามเพลาะในแนวชายแดน ซึ่งฝ่ายไทยมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ยั่วยุและอาจเป็นการเตรียมการตั้งฐานทัพชั่วคราวอย่างไรก็ตามทางการกัมพูชายังคงออกมาปฏิเสธว่าไม่มีการส่งทหารเข้าพื้นที่พิพาท โดยอ้างว่าเป็นเพียงการฝึกซ้อมภายในประเทศเท่านั้น แต่ฝ่ายข่าวกรองไทยยืนยันว่ามีหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมและการสังเกตการณ์จริงในพื้นที่ซึ่งพบความเคลื่อนไหวผิดปกติ กองทัพจึงไม่ประมาทและได้เพิ่มกำลังลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนหรือการจู่โจมแบบไม่คาดคิด ในส่วนของประชาชนในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนเริ่มทยอยอพยพออกจากหมู่บ้านที่อยู่ในรัศมีเสี่ยง โดยได้รับการดูแลจากฝ่ายปกครองและทหาร ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดโรงเรียนและวัดบางแห่งได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมตามแผนฉุกเฉิน ขณะเดียวกันกองทัพได้ส่งหน่วยทหารพรานและหน่วยรบพิเศษเข้ามาเสริมกำลัง เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง บิ๊กไก่ได้กล่าวกับกำลังพลว่าประเทศไทยไม่ต้องการความรุนแรง แต่หากมีการละเมิดอธิปไตยหรือการรุกรานใดๆจะต้องตอบโต้กลับทันทีโดยไม่ลังเล เพราะเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติไทยต้องได้รับการปกป้อง แหล่งข่าวในกองทัพเปิดเผยเพิ่มเติมว่าขณะนี้ยุทโธปกรณ์หลัก เช่นรถถังล้อยางปืนใหญ่และยานเกราะลาดตระเวนได้ถูกเคลื่อนเข้ามาในพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อรอคำสั่งปฏิบัติการโดยทุกหน่วยได้รับคำสั่งให้คงสภาพความพร้อมรบเต็มรูปแบบ แม้สถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นปะทะ แต่ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บรรยากาศในพื้นที่ยังคงตึงเครียดแต่ยังอยู่ในความควบคุมของฝ่ายไทย ขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากต่างออกมาให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของตน หลายคนเชื่อมั่นว่าหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นจริง ทหารไทยจะสามารถปกป้องชายแดนได้อย่างสมศักดิ์ศรีของชาติและรักษาเกียรติแห่งผืนดินไทยไว้ได้อย่างแน่นอน